โอ้ยหยุด2 วันเต็มมาโอ้สบายใจขึ้นเยอะเลยครับวันหยุดเนี่ย ผมก็เลยเสียเอาเวลาส่วนนี้มาอัดเกมเลยก็เยอะเลยถ้าเป็นแบบเนี้ย คือประเด็นผมขี้เกียจเฉยๆไงคือแบบ นั่งทำนู่นทำนี่ คือผมก็ไม่ใช้ชีวิตจะมาแบบนั้นโอเค นิสัยผมก็โอเคเล่นเกมทำคลิป อัดเกม ประมาณนี้ครับ วันนี้ทำไม ไวโอเลตจังแม่งเอ้ย ตัวอื่นก็มีนะแต่แม่งดูแม่ง เล่นดูแล้วมันค่อยถนัด โอ้ย คือเอานี้กันแล้วกัน อันนี้ก็ได้ ง่ายกว่า เรื่องมากว่าอย่างนี้ถ้าเรื่องมากไปก็ไม่ดี แต่ตัวนี้แทนแล้วกัน ง่ายสุดดี แต่ว่าจะทำอะไรก็ดีนะ ถ้าแรงตกกูหัวร้อนเลย ถ้าแรงตกกูหัวร้อนกูยอมรับเลย แรงตกกูจะหัวร้อนมากเลย แต่กูจะลงแรงอยู่ กูจะลงแรงด้วยนะ กูจะลงแรงทำนู่นทำนี่อะไรประเภทเนี้ย กูจะลองลงแรงดูว่า
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
ถ้าไม่ขึ้นถ้าไม่ขึ้นกูนะ กูยอมเลย
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีก 5 วินาที สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
โอเค
อาวุธก็ต้องการการดูแลนะ เหมือนกับผิวนั่นแหละ
กูไม่ใช่กูชอบใช้ฟาร์มนะชอบแต่ชอบเป็นบางครั้งเล่นเป็นบางครั้งอะไรก็บางครั้งหมดเลย
First blood! You have defeated an enemy! Double kill! An enemy has been defeated. Double kill!
กูที่ไหนคืออะไรเนี่ย
Where you going? Ultimate! Double kill! Triple kill!
นั่นคือผลของการที่ทำให้ฉันโมโห
Quad kill! Ace!
นั่นคือผลของการที่ทำให้ฉันโมโห
Mega kill!
แทงดีเนาะ โอ้โหเลือดเลย ไม่ผมอีกแล้วคือจะเป็นบอย คนอื่นก็มีตั้งเยอะแยะมาเล่นกันเลย ตายไป
นั่นคือผลของการที่ทำให้ฉันโมโห
Legendary! An ally has been defeated. Double kill! Legendary!
นั่นคือผลของการที่ทำให้ฉันโมโห
Double kill! Legendary!
นั่นคือผลของการที่ทำให้ฉันโมโห
เอ้ย
Your team has destroyed a tower.
กูจะเกิดไหม
Legendary!
นั่นคือผลของการที่ทำให้ฉันโมโห
Double kill!
สนุกเนาะ
Ultimate!
โคตรสนุกเลย โอ้แย่งแม่งทุกตัวไอ้แค่ไม่เอามังกรแม่ง
Nice assisting.
แม่งจะมังกรไม่สึกไปแย่งกูอีกเออชีวิต
Onslaught!
ไอ้ดาร์กก็ได้
และนี่ทั้งเก่งทั้งกล้าเลยนะ พวกข้านั้นก็สัตว์โลกทีเหมือนกัน
ทำไม่ได้ได้ไอ้เหี้ยดาร์กลำบากลำบน
Legendary!
นั่นคือผลของการที่ทำให้ฉันโมโห
Double kill! Triple kill!
นั่นคือผลของการที่ทำให้ฉันโมโห
Your team has destroyed a tower. Legendary!
นั่นคือผลของการที่ทำให้ฉันโมโห
Your Team has destroyed a tower.
ป้อมแตกพอดี
บ้านะ
ป้อมศัตรูแตกนะไม่ใช่ป้อมครัว เอาแม่งอย่างนี้เสียกู
เจ็บไหมล่ะ
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. Legendary!
นั่นคือผลของการที่ทำให้ฉันโมโห
มันไม่ใช่เสียนะเว้ย
Double kill! Your team has destroyed a tower. Legendary!
นั่นคือผลของการที่ทำให้ฉันโมโห
Your team has destroyed a tower. Double kill!
นั่นคือผลของการ
ตัว
Triple kill!
ที่ทำให้ฉันโมโห
Quad kill!
กูเดี๋ยวช่วยเริ่มฆ่าไหม
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower. Mega kill!
นั่นคือผลของการที่ทำให้ฉันโมโห
Mega kill!
นั่นคือผลของการที่ทำให้ฉันโมโห
Mega kill! You are unworthy. Mega kill!
นั่นคือผลของการที่ทำให้ฉันโมโห
นะ
Nice assist! Nice assisting! Victory!
แบบงงงจริงๆไม่ใช่นะงงอะ สภาพออกรายการที่โลกม่วงอะ แต่ตัวละครกูแม่งเน้นตัวผู้หญิงเน้นล้วนตัวผู้ชาย I don't care no ไม่สน กูไม่สน เธอตัวละครผู้ชายไม่ควรเอาตัวละคร ผู้หญิง ชีวิต บายบายไปคลิปไว้กันนะครับบาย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 